แดงงามเพชรทวีชนกับโนดสิริขวัญแดงงามเพชรทวีชนกับโนดสิริขวัญ ครับนี่คือ โนดสิริขวัญเรือไอ้ขวานนะครับโนดสิริขวัญเรือไอ้ขวาน กล้องในเหล็กสูงตรงครับ แดงครับ แดงงามเพชรทวีเรือแดงศรรามกล้องในลี่กอลันตากระบี่นะครับ จนหัวตีได้เบ็ดนะครับแดงจนหัวตีได้เบ็ด แพ้ครั้งแรกแล้วการชนะเก้าครั้งติดกันแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเอ็ดไฟดำจนหัวเจ็ดนะครับจนหัวที่เจ็ดกับชนะมาแล้วครั้ง ครับคู่แห่งประวัติศาสตร์นะครับ ระหว่าง แดงศรรามสายมือนะครับ แดงศรรามเอาใน แหล่ๆเมื่อไรแดงศรรามจะบางว่าแหลกว่านะครับ ไอ้ขวานมันดำว่าน
ศรรามนี่คือเพลงว่า
เปรียบกันสองครั้งนะครับกว่าจะได้ชนกัน ศรรามวัวที่ได้แบนกับ
ที่สิบเอ็ดครับ
ตัวแดงกันที่มันผู้ใหญ่ประทิศกระบี่นะครับ มันควันเหมือนควันมันเชียงเหมือนควันนะครับควายดำก็ว่าปานนั้นครับตอนอยากไอ้ควันไอ้ควัน
ต้นลามเขา
นี่ ไอ้ควันหรือศรรามศรรามหรือไอ้ขวานนั่นเดียวรู้เลยครับ
ไม่
เส้นไกลขึ้นกันไกลครึ่งกัน นี่ ฝีมือต่างกูฝีมือต่างกู
ใช้สัญญาณสองทางนะครับไฟเบอร์ออปติกแล้วก็สัญญาณ สี่จี นะครับรวมกันเพื่อที่จะ
นี่ ปลายยอด ศรรามมันมีปลายยอด ไอ้ขวานกดไป
จะบอกว่าใครดีกว่านี่คือบอกไม่ได้นะที่ทั้งคู่ครับแต่ต้องดูจังหวะ
มีวัดเที่ยวครับมีวัดเที่ยว มีวัดเที่ยว ศรรามออกแรกมา ไอ้ขวานก็วัดไป นี่ศรรามเริ่มมัด ศรรามของเข้ารถครับ เข้ามันซุกมันลึกไป จนได้กี่นาทีเขาลุด
ตอนนี้สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีครับสิบนาที ศรรามเขาลุด สิบนาทีศรรามเขาลุด
ขวานค่ะอาจารย์ขวานเขา
ขับไปคว้านไปคว้านเขาลุด
ตอนนี้ขวานเลยแต่ข้อนะคะไม่รู้ว่าข้อเขาตอนนี้หักไปครึ่งนึงนะ เหลือแต่ข้อในตอนนี้เป็นข้างเดียว
แต่ตัวนี้ไม่
ขวานนะคะที่หักไป
ไอ้ขวานพยายามจะสู้เลยครับ
ดูหัวใจกันแล้วค่ะตอนนี้ดูหัวใจกันแล้ว
วิชาชนมันจังอู้เลยครับ เรือกลางเดียวกันสู้กับ นี่ครับแล้วมันยังสู้กับมันยังสู้กับนะครับ แทงไม่ได้กระจายอย่างวิชาอื่นช่วยกับ เนี่ยพลักไป ลูกนี้มันยังหนาได้นะครับลูกนี้มันแข็งแรงนะครับควายควาน นี่
อาจารย์ทำให้ดู
นี่
มันจังรู้ดูครับเน่เน่เดียวผมนี่
ใจเป็นเล่ใจเป็นเล่
นี่ อะไรแววตาครับแววตาควายดำยัง นี่ไอ้แดงจังวะ เอ้ มันโตขึ้นไป โตขึ้นไป นี่
ได้เลย
อืม มันยังโซ่ครับยังโซ่ ไอ้ไอ้แดงโน้ยดอกหนึ่ง ไอ้ขวานเอาอาการไปล้าง นี่แน่นไปบน นี่ ขวานมีข้างเดียวข้างเดียวซักไป นี่ ลูกนี้ไอ้ขวานนอกลายนะเด่น นี่ ศรรามก็ไม่ยอม
มันลืม มันลืมในบ้านนะ เขามันลืมอย่างเดียว
อย่างข้างเดียวกับเที่ยงได้ ผ่านแล้วยี่สิบเจ็ดนาทีครับ
นี่ดูมันแรงก่อนเพื่อน ซึ่งตัวของเพื่อนกันไม่แต่ว่า
อืม เออ เออ วันวัวแต่ละลำไปนักที่คลาด เออเลือกข้างเดียวก็ทำข้างเดียว เลือกข้างเดียวก็ทำข้างเดียว ทำเท่าที่เลือก ไอ้แดงกับไอ้แดงนี่ก็ค่อนข้างจะออบเหนื่อย แดงต้อย แดงต้อยเข้าไปไหม เอ้
เสียงกับเขาข้างเดียวเนี่ย
หัวเจ็ดกองไอ้ขวานนะครับหัวที่สิบเอ็ดกองศรราม
ตอนนี้นี่ขวานนี่คือคือ
ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ คือว่าสู้กันนกแหละคู่นี้ สมศักดิ์ศรีสมราคานะครับ
ว่านหวานนี่เกิดเกี่ยงกลางอย่างนี้ไม่อยากไปเป็น หวานก็
นี่
ถือว่าลำบากใจพอสมควรนะครับ
ไปล้าง นี่ ถอยเพื่อไปนะ นี่ไอ้ขวานไปขึ้นไป ตาไป สู้ได้ว่าใจตลอด ไอ้แดงไฟล่าง แดงไฟล่างมาหน้านะครับแต่ว่าต้องการใจไหมไอ้ขวานยังวัดไปได้เลย นี่ นี่ โดยว่าใจที่มุ่งมั่นว่าใจที่มุ่งมั่นไอ้ขวาน
ใจใหญ่กว่าตัก
ไอ้ขวานเยี่ยวมากไหมครับ
ถ่ายท้องนะคะอาจารย์ ที่มาเลย
กับไอ้ขวานที่มานาทีที่เท่าไรครับนาทีที่สั้นเดียวครับ ศรรามที่มา นี่
ยังเป็นรอบใหญ่ๆอยู่นะคะ
ศรรามไปลัง
ขวานยังไม่ประสบปัญหาเลย
ผมก็ยังบอกอยู่ได้ที่หน้าไม่เจ็บเลยนะผมบิน
นี่ ยังสู้กันยังสู้กัน
ผมรักเอาต่างเกี้ยน้อยเลยใช่ไหม
ไอ้ขวานไม่หยุดเลยนะครับ
ตอนนี้ทีวีเราติดอันดับหนึ่งแล้วนะครับในสี่ร้อยกว่า
เอ้ไอ้ขวานยังเที่ยงไม่หยุด ไอ้ขวานหนวดอยู่ควายเดียวแล้ว
ขวานนี่เริ่ม
ตามมาไอ้แดงก็อ่อนเพลียเต็มที่แล้ว
รถเดินหน้าอย่างเดียว โอ้โห
นี่
สี่สิบนาทีค่ะสี่สิบนาที
นี่ ยังเดินบีได้เต็มที่กับควายควัน
เดินหน้าอย่างเดียว
นี่ ไอ้แดงไปหลังนะ นี่ ไอ้ขวานอ้วนคว้าไป
ใหญ่ใหญ่อะลำใหญ่ใหญ่ หัวใจนี่ระทึกสุดๆค่ะ
มาเจอวังขวานนะ เอ้วัดไป โดนกับซ้ำที่ดอกติดติดกัน เอ้ วังนี้ ไอ้ขวานกับอาปากไอ้ขวานกับอาปาก ต่างควายต่างอาปากด้วยกันทั้งคู่นะครับ
สายตาเนี่ยยังยังสู้อยู่นะครับแววตายังสู้อยู่นะครับ
ใช่
ว่านี่นะครับ
ยังไงยังไง
นี่
ขวานี่ขวานี่
ไอ้ขวานยังเสี่ยงได้เลย ศรรามก็ยังทรหด นี่
ให้หลวงพี่โรโบไปปัดปากเชี่ยมกว้างปากเดียว
นี่เจียงกับขวานไม้ดำนี่แล้วหนุ่ยเอาตาเจียงกับขวานไม้ดำ
วันนี้เชี่ยมกับสั้นมา
นี่ถ้าเรา
เอ้ ไอ้ขวานหัดเข้าไป
วันนี้นี่แจ้งมาว่าร้านตัดผมทั่วประเทศครับหยุดตัดเป็นการชั่วคราว
นี่ ไปลัง ไปลัง
เรื่องว่าเรียกความเรียงเจ๊จอยว่าเจ๊จอยเสียงเรียกแล้วมาเจ๊จอยตั้งสมาธิ
พร้อมกรรมการ
ไอ้แดงไปลังไปลัง นี่
เจ๊จอยมาอีกครั้งครับ ยังค่อยเครื่องเนียน
เสียงเจ๊จอยจะไปตามเสียงสัตว์ขวานนะคะเป็น
ว่าเป็นการซักที่จะโม่ ตามที่เรตติ้งเป็นดับหนึ่งแล้วครับ
เอ้อ้อยบน เอ้ ครับลีน้อยตั้งกูครับลีน้อยตั้งกู นี่
เดิมทีนี้เรามองว่าศรรามเขาเล็กนะคะอาจารย์
ครับ
แต่พอเขาหลุดไปข้างนึงก็ถือว่าสูสีค่ะ
ครับ นี่
ศรรามนี่ปกติก็ชนไฟหลังหรือเปล่าคะอาจารย์ ขวานไฟหลัง มี ยังเดินหน้า
มันตลอดเลย ที่มา ที่มาในกว้านครับ ที่มาในกว้านครับลุ้นกันจัง จ่าบนจ่าบนหมดบน นี่บาดรามันนี่มันข้างมาเลยแล้วนะนะ ที่มาไหนกว้าน
ขวานชนไฟ ชนไฟทายไปค่ะอาจารย์
ครับ อันนี้ลื้อต่างบางเลย
ศรรามนี่ควรก้าวยาวๆ
นี่ มันไปที่ใดที่ไล่ไล่ดอก ด้านบน นี่ จ่าบนจ่าบน จ่าบนจ่าของ ก็ยอมแล้วก็ยอมแล้วจะผู้ใหญ่ประดิษฐ์ยอมแล้ว
เขายอมนะเขายอม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยอม
ผู้ใหญ่ยอมครับผู้ใหญ่ยอมเลย ที่ว่าติดทุนของติดทุนเลยครับ ห้าสิบสี่นาทีห้าสิบสี่นาที
ห้าสิบสี่นาทีนะครับ
ห้าสิบสี่นาที
โอ้ยสุดยอดครับ แล้วก็ต้องยอมรับสปิริตของผู้ใหญ่ประสิทธิ์ด้วยอาจารย์
ที่ สุดยอดมาก ครับ
ผู้ใหญ่พยายาม save นะครับ save วัวไปไว้
ห้าสิบสี่นาทีครับห้าสิบสี่นาที
โอ้ยห้าสิบสี่นาทีครับ แล้วก็แฟนๆที่ชมอยู่เอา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  ผมเหนื่อยเลยครับ
แรงกันต่างบางเราก็มานี้คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรแรงแต่เรื่องนี้
วัดใจ